ซอฟเฟลเดินหน้ารณรงค์สร้างการรับรู้เรื่องภัยร้ายจากยุงลาย สู่เยาวชนและประชาชนปลอดภัยโรคไข้เลือดออก เดินหน้าลุยต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับมาตรการปราบยุงลาย ปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก ซอฟเฟล สเปรย์ และโลชั่นทากันยุง ยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้ประชาชนและเยาวชนได้รับรู้ถึงภัยเงียบ ที่คร่าชีวิตบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวเพิ่มขึ้นทุกปี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบผู้ติดเชื้อมากขึ้นถึง สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ราย และเสียชีวิต สองร้อยแปดสิบ ราย ทั้งนี้คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะพบผู้ติดเชื้อสูงสุดของค่าเฉลี่ย ห้า ปีย้อนหลังถึง สาม เท่าเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้ ซอฟเฟลจึงไม่หยุดที่จะมีส่วนร่วมในการรณรงค์กับการลดการสูญเสีย โดยที่ผ่านมาได้มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดปัญหาการระบาดของโรคไข้เลือดออกให้กับคนไทย อาทิโครงการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกระหว่างซอฟเฟลกับกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข จัดกิจกรรม Quality Moments with Soffell โมเมนต์ดีๆ ไม่มีเฟลกับซอฟเฟล และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซอฟเฟลเดินหน้าต่อเนื่องผนึกกำลังกับหลายหน่วยงานอย่างเข้มข้น
แบบนี้ค่ะ
ก็คือว่าเรามองว่าได้ข่าวทุกปีว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยอันตรายถึงชีวิต เราก็มองว่าถ้าเราเริ่มให้ข้อมูลให้ความรู้ตั้งแต่เด็กๆไปเลยเนี่ยน่าจะดีเขาจะได้เหมือนกับป้องกันตัวเองอยู่เสมอนะคะเพราะเด็กๆเนี่ยไปวิ่งเล่นตรงไหนบ้างอันนี้เราไม่รู้แล้วบางทีเป็นไข้ก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรทีเนี้ยก็เลยคิดขึ้นมาว่าเอ้ยงั้นเราต้องไปจอยไปร่วมมือกับทางโรงเรียนแล้วก็เลยได้เลือกโรงเรียนบางชันนะคะปลื้มวิทยานุสรณ์เพราะเห็นว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่สามารถช่วยและร่วมมือตรงนี้ได้ดีนะคะก็เลยมาเริ่มที่นี่ที่แรกเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีต่อๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อย่างนี้เกณฑ์ในการที่เราจะเลือกโรงเรียนนะคะในในแต่ละที่ที่เราจะไปเลือกยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้เราอยากจะเริ่มที่ที่กรุงเทพมหานครก่อนนะคะแล้วทีนี้หลังจากนี้ไปเราก็จะจริงๆเราอยากไปทุกโรงเรียนนะคะทั่วประเทศแต่จำนวนโรงเรียนเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าจะต้องเป็นโรงเรียนที่อาจจะมีสถานที่พร้อมที่เราจะสามารถไปให้ข้อมูลให้ความรู้ได้นะคะแล้วก็เด็กๆเนี่ยให้ความร่วมมือได้ดีนะคะแล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็นโรงเรียนที่เราเริ่มทดลองแล้วเราก็จะเอาการเรียนรู้จากวันนี้นะคะแล้วก็ไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาที่จะไปโรงเรียนในภาคอื่นๆต่อไปค่ะ
ถ้าการผลตอบรับอย่างไรบ้างคะการที่เราแบบมาเลือกทำอ่าที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆวันเอ่อเราคาดการณ์ว่าเป้าหมายนะคะคือไม่ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้ยสินค้าเราต้องขายได้อะไรอย่างนั้นแต่เราป้องต้องการให้ทุกคนป้องกันตัวเองแล้วจำนวนเคสของไข้เลือดออกค่ะลดลงลดลงทุกปีซึ่งถ้าเกิดมาจากซอฟเฟลได้เนี่ยเราก็จะรู้สึกปลื้มใจนะคะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดเอ่ออันตรายจากจากยุงลายได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของโรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์นะคะที่มีหน่วยงานภาคเอกชนนะคะได้มาร่วมมือกันเป็นการเขาเรียกว่ากระตุ้นนะคะของในการที่เราจะรณรงค์ให้ทุกคนนั้นปลอดภัยจากไข้เลือดออกค่ะถือว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ส่วนใหญ่จริงๆเคยเห็นในเรื่องของสถิติว่าเด็กนักเรียนเป็นโรคไข้เลือดออกที่นี่เยอะไหมคะอาจารย์
ที่นี่ยังไม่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 มีนะคะยังไม่ไม่ค่อยเห็นนะคะยังยังไม่มีด้วยเหตุว่ากรุงเทพมหานครนี่ถือว่าเป็นนโยบายที่จะต้องรณรงค์แล้วก็ให้ความรู้กับนักเรียนมีการอบรมมีการรณรงค์ทั้งชุมชนบ้านวัดโรงเรียนรอบๆโรงเรียนเราก็ไปหมดเลยนะคะแล้วก็ก็ถือว่าโรงเรียนตอบรับกับโครงการดีๆของ ซอฟเฟล ในวันนี้ค่ะรู้สึกยินดีค่ะ
แปลว่าหลังจากนี้จะมีการไปตามต่างจังหวัดที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคไข้เลือดออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ คือเราก็มองไว้หลาย ๆ ภาคนะคะ คือเคสภาคใต้ก็เยอะ ภาคอีสานก็เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้อยากจะมุ่งไปที่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ อยากจะพยายามกระจายเอ่อข้อมูลความรู้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผนวกกับเอ่อกรมควบคุมโรคด้วยที่ไปให้ความรู้ แล้วก็เอ่อเราได้มีการส่งเอ่อซอฟเฟลนะคะไปตามเอ่ออนามัยต่างๆด้วย เพื่อให้ให้ทุกคนได้เข้าถึงการป้องกันค่ะ
อาจารย์ขาแน่นอนว่าวันนี้เป็นการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกแล้วอาจารย์อยากจะฝากบอกอะไรหน่อยไหมคะ
ในวันนี้นะคะก็ด้วยรักและห่วงใยจากทางโรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์นะคะทางโรงเรียนได้ร่วมมือกับซอฟเฟลที่จัดกิจกรรมในวันนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของเรานะคะรวมทั้งวันนี้เรามีชุมชนมาร่วมงานด้วยก็อยากจะให้ทุกท่านได้ให้ความสำคัญและก็เห็นถึงประโยชน์ของกิจกรรมในวันนี้ช่วยกันดูแลบุตรหลานของเราให้ปลอดจากไข้เลือดออกกันค่ะ
สุดท้ายอยากให้ทางซอฟเฟลฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้หน่อยค่ะ
ค่ะจริงๆอยากจะฝากให้ทุกคนป้องกันตัวเองนะคะ อาจจะเอ่อเผยแพร่ความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะต่อคนในครอบครัวคนที่เรารักนะคะแล้วห่วงใยใครแล้วก็ให้ข้อมูลตรงนี้ไปนะคะ ให้รู้จักการป้องกันตัวเองและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะ ไปทำลายแหล่งน้ำเพาะขังอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอ่อใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นการป้องกันให้ยุงไม่มากัดเรานะคะ อยากจะให้ช่วยๆกันบอกต่อค่ะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น แปดแปดแปด กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร